คนนี้คือ
ฮะ
อีกรอบหนึ่ง
จ้าเจ้าของมันไปไส
เอาจุ่มน้ำเลยครับ
นี่ก็จะเอาอิฐลงแล้วนะคะ
จักไปไสเป็นเลาะใส่
อันนี้มีอิฐนะคะ
เพิ่นสั่งอุปกรณ์เพิ่นมาเฮ็ดห้องน้ำครับพี่น้อง เอาพี่โจ้ฝากให้พี่แอนหน่อย
อิฐบล็อกอิฐบล็อกนะคะ
ถือไปเรื่อยๆเลยยาวๆเลยแกจะมาเอา
แต่ลุงบอกว่าสิ้นเดือนนี้นะครับ สิ้นเดือนนี้อีกแล้วเหรอใช่ลุงให้
เจอใครหนอ เสื้อสีลายๆนั่นเป็นใครเนาะ ไม่เห็นหน้าหลายวันนะคะเพิ่งเห็น
ฟังหัวข้ออะไรดีนะ
แจ้งนี่แหละเนี่ย
บอกแล้วบอกซึ่งหน้าเลย
เดี๋ยวล้างเอาไป
ไม่บอกซึ่งหน้าเลย
เฉพาะห้องน้ำบอกราคาเลยครับ เฉพาะห้องน้ำ30,000 บาทครับ
โอ้โห
ทำดีใช้ดี บ้านจะสวยไม่สวยอยู่ที่ห้องน้ำบ้านจะสวยแค่ไหนก็ตามถ้าเข้าไปห้องน้ำสกปรกมันก็ไม่มีค่า
ห้องน้ำ30,000ลูกแม่เจ้า
56ย่างผมทำต้องทำแบบมาตรฐานทำแบบเข้าห้องน้ำแล้วบอกโอ้ยต้องแบบนี้
ห้องน้ำผมกับครัวเรียบร้อย40,000อาจจะออกเขาใช้แค่ห้องน้ำ30,000
ไอ้โจ้มาดูตรงนี้ก่อนเลย
ผมสิไปเก็บไอ้เงินค่าเข้าห้องน้ำเองครับ บ่ได้เก็บ ใส่ระบบหยอดเหรียญ ใส่ระบบหยอดเหรียญแล้วมันเปิดอัตโนมัติ ใส่ระบบลุงจิมมาดิเหรียญ5เหรียญ10บ่ใส่ลุงจิมเลยต้องแบ่งสีม่วงๆหยอดไปแล้วประตูมันจะเปิดให้เลย
แบ่งสีม่วง
โอ้
เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วบ่ต้องใส่ทิชชู่บ่ต้องใส่สายยางมันสีดให้เลยนะ
ไม่ห้องน้ำผมมีอยู่
เปิดปั๊มสีดเลยนะครับ
ห้องน้ำผมมีอยู่ปตท
พอตู้มันไก่ค่าน้ำมันมันแพงกว่า
ปตทดีกว่านะ
หยอดให้ผมมาดีกว่า
ประมาณนี้ก่อน
ซอยเหลือผมนี่
ใครจะเคลียร์เรื่องน้ำแข็งเรื่องอะไรเนี่ยตอนนี้ผมอัลไซเมอร์อยู่นะ
ไม่ฮอด
เรื่องน้ำแข็ง
โอ้ห้องน้ำมันจะโอ้
เห็นบอกว่าตู้เย็นแล้วนะ
อีก
นี่แบงค์ม่วง
แล้วก็
ไม่ได้กินกาแฟด้วย
ได้กินกาแฟที
ไม่ว่ากันไม่ว่ากันเนาะ
ก็ยอมจ่ายอยู่ถ้าแบงค์ม่วงอ่ะ
นี่นะคะ
กาแฟทีพี
ลุงจิมก็บอกว่า
ไม่เอา
เรื่องน้ำแข็งเป็นอัลไซเมอร์อยู่นะคะ
คือจะมีการน้ำร้อนรออยู่หน้าห้อง
โอ้โห ที่อย่างนี้นะว่าเป็นอัลไซเมอร์นะคะ
เสร็จเรียบร้อยครับกาแฟเย็นหรือร้อนครับ
รับเพิ่มสักแก้วไหมจ๊ะบอก
จัดกาแฟทีพีให้ครับ
อันนี้เริ่มขึ้นวันนี้เลยใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้ครับ
อ๋อวันนี้สั่ง
พรุ่งนี้ทีมช่างเข้า ครับ พรุ่งนี้ทีมช่างเข้าเพราะว่า ถ้าผมมาทำตัวเนี้ยนะปัญหาคือมันจะไม่มีใครช่วยงานลุง
ครับ
ผมเลยต้องจ้างเขามาทำแล้วผมจะได้เอา เวลาผมไปช่วยงานของลุงเยอะ
ครับ
แม้แต่เหล็กเรายังไม่ได้เล็มยังไม่ได้ทำอะไรเลย ต้องคำนวณหน้างานตรงนู้นด้วย
ครับ ตอนนี้ฝนก็ตกนะฮะฝนตกแดด
หนุ่มโอ้
ตอนนี้กำลังขนลงนะคะ
ออกนกกระจอกจะออกจากรังนะฮะมีอะไรต่ออีกไหม
เนื้อฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง
เอ้า
มันไม่ได้ออกดิ
อืม
คำสุภาษิตมันจะได้นิดหน่อย
ก็ติดแต่เล็กน้อยนะฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง
แสดงว่าอาจารย์ตัวได้นี่
มันก็ต้องเข้ารังแล้วฝนตกนกบนบินแต่ขนมันก็เปียกแล้วเนาะ
เอ้าก็เข้าว่าเนี่ยนี่เนาะฝนตกแดดออกนกกระจอกจะออกจา
อย่าทะเลาะ
แปล
กรัง
กัน
ว่าอาจารย์จบแปลว่าอาจารย์จบจากมหาลัยเลยครับเนี่ยนั่นเดี๋ยวมันขีดตัว
อาจารย์ขี่ตัวเล็กหน่อยตัวนี่เนี่ย
อืม
ตัวน่ะ
ว้ายข่อยกระจำมัน
เจ้าเป็นเด็ก
นกมัน
แต่เล็กหน่อย
น้อยบ่ฮู้จักหยังเจ้าบ่ต้องเถียง
ฝนมันตกนกมันบ่บินเด้อ
ตัวเองก็เสียเบิดหน่อย
<laughs>
อาจารย์บอกว่ามีแฟนเราข้างเสื้ออยู่ตี
เสียตัวเล็กหน่อยเนาะ
ว่าเสื้อไหน เพราะมีทะเบียนสมรสเป็นยืนยันเนาะ
อื
อาจารย์มันตัวมันอยากให้เขาจีบเนาะ
ม
ครับ
โอ
มันก็ตัวเขามันมีแฟ้นแล้ว
ย
ได้
หนุ่มโอ้ไม่รู้เรื่องอะไรนะครับอย่างเดียว
เอา สรุปว่าฝนตกแดดออกนกกระจอกจะออกจากรังไหม
เข้าหลัง
ออกค่ะออก
เห็นไหม
เพราะว่าแดดออกแล้วไง
เพราะว่าเสียง
ฝนมันหยุดตกแล้วไง
เพราะว่า
สองเสียงนี่
เสียงเพลงเขาก็บอก
ฝนตกแดดออกหมายถึงว่าเวลาแดดมันออกเนี่ยฝนมันตกมาช่วงแดดออกอะนกกระจอกมันจะไม่บินเพราะขนมันจะเปียก
นกกระจอกจะออกจากรังเขาบอก
ถ้าขนมันเปียกมันจะบินไม่ขึ้น
ครับ
แต่ถ้าฝนหยุดตกนกมันก็จะออกเพราะมันแดดออกแล้ว
มันก็ต้องออกอยู่แล้วล่ะครับบอกมันก็ตายกันคาห้างอะไรมันต้องไปหากินแล้ว
เอา อย่าไปเถียงกับ
ฟังใครละมั้ง
เด็กหญิงดาด้า
เอาฟัง
ป่านนั้น
เด็กหญิงถินถิน
เอาฟังฟัง
อย่าไปเถียงกับเพื่อนนะ
มัน
มันจะชนะตลอดทุกรอบ
มันเป็นปัญหาโลกแตกคือไก่กับไข่แม่นบ่
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
แมนค่ะแมน
ไก่กับไข่ยังเกิดก้อนกันสั่นน่ะ
อืมโอ้ยแอดชัย
อ๋อมันสิมันไข่ได้ถ้ามันมีไก่มันจะเป็นไข่ได้อยู่บ่
ก็ต้องไก่
อ้าวแล้วไก่มาจากไหนทีนี้
แล้วมันมาจากไหน
ไก่ก็ออกมาจากไข่ดิ
แน่มันก็ออกมาจากไข่อยู่ดี
แล้วไข่มันมา
เอาไข่มันจะออกมาได้ไงมันมีไก่มันจะออกเป็นไข่อยู่ดี
แน่
โอ
เอาไข่ไก่อยู่นี่มีอยู่บ่
้ย
เถียงไปไหนกันหมดแล้ว
อ้าวแล้วไข่ออกมาจากไหนทีนี้
ไข่ก็ต้องออกมาจากไก่เพราะว่าไก่มันเป็นไก่เป็นไข่แล้วออกมาเป็นไก่
อย่าไปทะเลาะกันเพราะว่า
แน่แล้วไก่ออกมาจากไหนทีนี้
เขาบอกว่ากอไก่
ไก่มันก็ออกมาจากพระเป็นเจ้าเดี๋ยวเถียงแล้วเถียงแล้วเดี๋ยวตกเอาเวจี200ชาติ800ชาติเลยไปแล้วกันเลย
แอดชัยเขาบอกว่ากอไก่ขึ้นก่อน
ขอไข่ มันก็ไก่พยัญชนะมันขึ้นก่อนแต่อันนี้ไก่กับไข่มันเป็นของธรรมชาติ
ก็นั่นแหละก็ต้องกอไก่นั่นแหละออกก่อน
ไม่ได้แต่มันไม่มีไข่มันจะออกเป็นไก่ได้ยังไงล่ะ
มันออกได้
ไม่ได้
แล้วไก่มาจากไหน
เพราะว่า
มันก็บ่ได้ไก่ก็มาจากไข่ไง
แน่แล้วมันก็ต้องออกมาจากไข่ก่อน
เอาแล้วมันจะเป็นไก่ไม่มีไก่มันจะออกเป็นไข่ได้ยังไง
ก็ต้องเป็นไข่แล้วเป็นไก่
เถียงกันบ่หมด
มันก็ว่าได้อีกแหล
ก่อน
บ่แล้วดอกมื้อนี้
ะมันก็มีไก่อยู่
แน่สรุปแล้วก็ออกมาจากไข่
อืม
บัวออกจากพระผู้เป็นเจ้า
แล้วพระผู้เป็นเจ้าอยู่ไหนตอนนั้น
พระผู้เป็นเจ้าเป็นคนสร้างโลกเขาว่า
อย่าเถียงนะเดี๋ยวตกนรก
แล้วมันสร้างอะไรบ้าง
เดี๋ยวตกอเวจีนะเดี๋ยวตกนรกอเวจี800ชาตินะ800กันนะ
แตกเลย
ก็แสดงว่าสร้างมาเป็นแม่ไก่เลยเนาะถึงได้ออกไข่
เออคลิปนี้มีแบบงงๆ
ก็แสดงว่าไก่มาก่อน
โอ้เถียงกับโอนี่มั่นเลยครับโอหนึ่งลูกจีนี่เถียงรถครับ
โอ้ยสนุกสนานเนาะ โอ้แม่เด็กหญิงถินถินเด็กหญิงดาด้าบอกให้เป็นคุณครูเลยนะนี่ครูโอเลยนะ
เยอะ
ครูอาจารย์นะ
โอหนึ่งลูกจิมหนึ่งเถียงรถครับ
ใช่ แต่ถ้าครูโอสอนทีไรนะคืนครูหมดเลย
เถียงลุงจิมนี่ถ้าเพิ่นแพ้เนี่ยเขาได้กินขนมกินไอศครีมพุ่นเด้ เพิ่นไอศครีมมาได้เถียงบ่โอ้แพ้แล้วแพ้แล้วกินยังกินยังกินยังมันว่าไอศครีมครับ
จ้า โอ้
อิฐบล็อกของแอดชัย
นะ
โอเคนะฮะ
โอ้ย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสรุปแล้วไก่
ว่าไปว่ามานะคะอิฐบล็อกก็กำลังจะ
ผมว่านี่จบ
ไข่ออกก่อนไก่นะฮะ
จบแล้วนะคะลงมา
มันจะออกยังไงต้องมามีไข่
ก็เข้าใจไงก็มีไข่แล้วก็มีไก่
เอ้า
นี่นะคะ
ถ้าบ่มีไก่มันก็เป็นไข่ก็บ่ได้อีก
สรุปแล้ว FC สรุปไก่กับไข่อะไรออกก่อนกันนะฮะ
FC คอมเมนต์เข้ามาด้วยเด้อ เข้าไปดูช่องโอ้สตอรี่หรือว่าช่องแอดชัย
ปัญหาโลกแตก
ปัญหาโลกแตกนะฮะปัญหานี้โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมผลิตภัณฑ์
ยังไงกับไข่
TP Skin 09279475
ครับสั่งได้ในนามชัยชาแนลครับ
เอาสั่งได้เลยนะ channel นะเด็กหญิงขินขินนะเด็กหญิงดาด้าสตอรี่นะ
สั่งได้เลยนะ
จ้า
Family นะคะ
ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
สับจนเหมือนเราจะไม่มีใส่ต้มหรอกครับตะไคร้นะสับจนเหมือนแล้ว
ปลูกไว้หลายอยู่ค่ะปลูกไว้หลายอยู่
บุเป็นไรก็บ่พอครับเหมือนคือเก่าครับ
<laughs> เด็กหญิงดาด้าสิปลูกไว้คือเก่า
เอามาปลูกไหม
คือโอ้ยผมเอามาอยู่เด้ ตะไคร้อยู่ในรถกำหนึ่งเลย
ว่า
ผมดึงมาตั้งหากเลย
มันเดี๋ยวจะปลูกไว้
ผมดึงมาตั้งหากเลยมันนั่น โอ้ยอยู่แถวบ้านพระเจ้าเป็นถนนนี่เขาเจ้าปลูกเป็นแถวไปเลยครับตะไคร้
แม่เนาะ
หลายหลายแม่
เป็นตามวนเนาะคุยกับ
บ่หมดจักเที่ย
แอปใช่เป็นตามวน ว่าจบว่าท่านได้แปดอยู่
เฮากับปลูกไว้นี่แหล้วรอหน้าเนี่ยปลูกจนสุดหมดโลด
แม่ปลูกน้ำร้อนนะเฮานี่ ของอยากของกินได้หลายแล้วน้ำบ่อึดซ้ำแม่
ไอตัวตัดไอเล็กตัดอันนั้นอันนี้นะ
นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ
ครับ ที่พกเร็วเนาะ
ฝากด้วยนะคะ TP Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ
ผมไม่ได้ใส่
ไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุงผิวหน้าเซรั่มเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำซีบัคทอนพัทเบต้ากูแคนนะคะ ผ่าน
เดี๋ยวมาต่อข้างหลังบอกค่ะ
ทุกช่องนะคะยูทูบเบอร์สายคุณลุงคุณป้านะคะ
ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำ
ก็จะเป็นนะคะ
นี่ห้องน้ำ เวลาใส่อิฐบล็อก
กาแฟนะคะ TP Coffee ตอนนี้กำลังขายดีหอมหอมนะคะแล้วก็เป็นมีเสื้อองค์ปู่นะคะ7สีนะคะ
กับไอ้กระเบื้องปูพื้น เท่านั้นน่ะ ไม่ได้ใส่หลาย
หลายสีอยู่นะคะ ก็
แล้วแบบแผ่นไอ้นู่นเราต้องไป
ราคาก็ 350 บาทนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
แผ่นกระติ ยกไปกัน หน้าดิน
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
แผ่นกันหน้าดินมันต้องมีบ่มีบ่ได้